โอเค
ตกแรมไฟได้สิบห้าบาท
ราคาแพง
ลูกโมง shotgun shotgun ผมมีกระสุนเพียบเลย เอาเอาของไปขายแล้วเถอะ
กำลังอยู่ ช้อนทอง ขายเลย เก็บขายให้หมด เนี่ยคอสปืน action bolt อะ
อืมอ่านม้าบ้างไหมดิ
ไม่ใช่
ลุงไม่เอาเหรอลุงมีเหรอ
ลงมีแล้ว ไรเฟิล
เอาไปเผาแม่งเลยดีกว่าขี้เกียจเล่นละ
<laughs>
ไปเผาเลย เผาไม่ได้เอเชีย
เอาที่สบายใจเลย
ทิ้งนี่ทิ้งแม่งเลย
Let's go them
หมดเลยป่ะของหมดเลยป่ะ
น่าจะหมดแล้ว
ไหนขอดูแวะซื้อปืนหน่อยนี่มีปืนแล้วมั้ง
นี่ไม่มีแล้ว รถนี่มีไหม มีหนังสือพิมพ์อะหนังสือพิมพ์ ตัวนี้มีฐาน ฐานจะซื้ออีกไหมเดี๋ยวไม่ต้องละเอ้ยคอดรั้ว ไฟฟ้า เอ้ยไม่ใช่ไฟฟ้าดิ น้ำ
น้ำไหนซื้อก็ดีซื้อซื้อ
ซื้อกี่อันดิ สอง สาม
เอาไปสักสาม magazine นึง
สี่ ห้า
เฮ้ยลุงตังเยอะผมซื้อเลยซื้อเพิ่มเลย
คอด เอาไปนี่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 ซื้อมาห้าอันละ
มามามา
ไม่พอก็บอก
แตะไอ้นี่ไว้ทำการตะให้ทำการนี่ไว้
ไรเฟิล ammo ไป จัดไปย้ายเสีย
เอาไว้สองที่นะ
ได้
ตรงคนขับอะ ขับด้านล่างมันชอบอันนี้
ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว แล้วก็จะซื้ออีกไหม ให้เพิ่มซื้อเพิ่มอีกไหม
ซื้อเพิ่มบ่เดี๋ยวเราขอดูหน่อยสิ ไว้ตรงคนขับเนี่ย เอาผมยังมีทองอยู่หน่อยแป๊บนึง เออลุงถ้าเกิดเจอตัวที่มันหัวเหมือนไอ้ใส่หมวกไอ้กัปตันใช่ปะนั่น bounty hunter เดินน่ะ
ได้
ตัว bounty เอามาขายได้ตังค์เยอะเลย
จัดไปอย่าให้เสีย แล้วก็ซื้ออะไรอีกวะ ไม่รู้จะซื้ออะไรละตอนมีอยู่ห้าร้อยเก้าสิบ ตอนนี้รถโอเคหมดแล้วใช่ไหม
โอเค อ่าโอเคหมดละ
ฐานฐานฐานพอไหมฐานพอไหม
มิลเลอร์โตใช่ปะ เมเจอร์มีเอสกีแชร์แล้วหนึ่งอันซื้อมันอันนั้นได้ปะไม่เสียหาย
สอง
การลุงแม่งตายโง่ไม่ใช่
สาม สี่
โดนเดินเดินเป็นเสียงเป็นไทยนี่เลยทำนี้
ห้า ซื้อถ่านแล้ว
ไอ้ลุงแล้วเสาไฟฟ้ามาไหมนี่ <laughs> วางไงใครไหม
แล้วก็เอาหมอมาเพิ่มอีก หมอเพิ่มสัก ไม่ก็สอง เอามาอีกสองแล้วกัน
พร้อมยัง
ไปนึง
พร้อมที่จะไปเมืองต่อไปแล้วยิงแม่งหมดตัวปะ
กำลังซื้อ กำลังจะเตรียมอาวุธเตรียมของอยู่
กระสุนเทิร์ดนะเออใช่ลืมไปเลย
แป๊บหนึ่งนะ
กระสุนเทิร์ดนี่หมดละเดี๋ยว
เขาซื้อของมาเพิ่มอ่ะ
ซื้อผมซื้อกระสุนเทิร์ดไปนึงนะ
แล้วแต่
กระสุนในเทิร์ดแล้วนึง
โอเค
โอเคซื้อเพิ่มใส่ของนัดนะ
ได้เลย
เก็บตังค์ไว้เมืองอื่น
สตัฟฐานก่อนโอเคเก็บไว้สตัฟฐานซื้อมาหกก้อน
โอเคพร้อมแล้วพร้อมแล้วละ
ฐานพร้อมเชื้อเพลิงพร้อมไหม
มาพอละไปไปไปมูฟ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 
เอาศพซอมบี้นี่มาใช้ดีกว่า
มันต้องไปถึงสามหมื่นกิโลแล้วรอบนี้
ไป ไปศพซอมบี้ใส่เข้าไปแล้วก็เวลาตอนนี้
แอล พี เอ็ม ไอ้นั่นอะไรไอ้นั่นลุงขวามือ
อ๋อมันเป็นที่เอาไว้ปราบบอสอีกอันนึง
แมวมันไม่ไปว่ะเรามันเลือกครั้งแรกเราไม่ไม่สู้ไม่ไหวหรอก
สู้บ่ไหวอันนี้ก็อันนี้ก็เรื่องจริงแต่ของ drop ดีเหมือนกันนะมีตู้เซฟเลยหลบข้างในเลยผมถือดาบพาลาดินไปยาวๆเลยเขายาวๆเลยจนกว่าจะเช้าอ่ะ
บ้านเนี่ยนะ
ขับไปยาวๆเลย
บ้านเนี่ยแมว
ไม่ต้องละพอมืดเราคงไม่อยากเสียเวลาขนาดนั้นหรอกจนกว่าจะสว่างแล้วกันขับไปตอนนี้สิบเอ็ดแล้ว
นั่นมันเรามีด้วยเหรอตรงด้านหลังตรงนี้ปะ
มีมีมีเห็นอยู่เห็นอยู่ตอนนี้น้ำมันครึ่งถังแล้ว
ไอชนมาตายเอาชิบหายละ
สิบสองละ
ไอ้ไม้ยูนิคอร์นเนี่ยลุง
เชื่อ
ขับชนไม้ยูนิคอร์นตาย
โอเคช่างแม่งแล้วกันยูนิคอร์น Say goodbye เลย มองไม่เห็นเนี่ย ตีหนึ่งแล้ว ตอนนี้พอเชื้อเพลิงก็ยังเกินครึ่งอยู่ แต่ไม่ต้องห่วงเติมได้ตลอด
เอาเหยียบซอมบี้ตายเอา นี่มาเร็วจังเลย
ไม่ in heaven ป่าวะ มาเลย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  ตีสามแล้ว มันมืดอะมองไม่เห็น เราต้องซื้อตะเกียงไหมตะเกียงมันซื้อได้ไหมวะ
อืม ได้แล้วมันมีทอสอยู่ แต่ซื้อได้แล้วไหมมาแค่นั้นแหละ
ตู้มคารถ
เรามาถึงเมืองต่อถัดไปละ
ถึงแบบเร็วมาก มาถัดไปเราแค่ซื้อ
จะลงแวะดูเลยไหม
ซื้อฐานพอละ Let's go โอ้ยกดผิด
เก็บซอมบี้เลย คืนนี้เหมือนเดิม มันจะดูเจเนเรเตอร์สโตร์เท่านั้น นี่ไงลุงถามหาเนี่ยตะเกียงอะ
ซื้อเลย โอเค ตอนนี้ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอเคไม่ต้องถามว่าอยู่ไหน เฮ้ยซอมบี้ ที เอ็น ที
ไอ้ยี่โดนเต็มๆเลย
เรียบร้อย ไอ้ bolt action นี่แม่งดีจริงนะ อ้าวแล้วก็โดนฟ้าผ่า อ๋อซื้อเกิดอะ กำลังข้องใจเลยก็เกิดอะไรขึ้น drop เต็มเลยของอะ
เฮ้ยลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
<laughs> ไม่มีอะไร
ปืนผมตกเต็มเลยเนี่ย
ไอ้เขาจะไปอยากเข้ามา โอเค
แม่งของของกันของข้า ช็อตกันนี่เนี่ย ไม่บอกว่านี้จะไปมาแม่งสิงเลย
ก็บอกแล้วตะกี้เนี่ยเสียงชัดด้วย
ตู้มไม่ใช่อยู่ด้านในแทรกเตอร์เฮียออกไม่ทัน
ออกไม่ได้ ซอมบี้ใส่เสื้อเกราะ
นี่ได้เมย์เนี่ยว่ะเดี๋ยว
ไอ้โค้ดซอมบี้ใส่เสื้อเกราะ
ยิงอะไรนัดลงยิงอะไรนัดยิงอะไรยิงอะไรนัด
โอเคแพงนะตัวนี้เนี่ย
อืมไม่แพงไม่แพง
ไม่แพงอ่ะ คราวนี้มีฐาน
ไอ้ซุปรหัสอยู่นี่เด้อ
เฮ้ยแล้วอ๋อโอเค
เดินทำไมลุงเลยทำไมเดินทำไมเดินทำไมเดินทำไม
เดี๋ยวเราไปในบาร์ในบาร์ ใครนี่หนังสือพิมพ์เต็มเลย
ไอ้ลุงไอ้เดินทำไมพิเศษเดินทำไม
น้ำมันศักดิ์สิทธิ์
เอาไว้ปลาใส่ซอมบี้ตายแล้วอย่างนั้นน่ะ
ครับ
สี่ห้าสี่ห้าสาม
แม่งเขียนเลยครับ
สี่หนึ่ง
ไม่กางเขนไม่กางเขน หยิบไม่ได้ กดอะไรได้บ้างวะ กดไม่ได้มืดแล้ว
เอามือเลยเหรอ
เออมืดแล้ว
เชี่ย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 
เอาเท่าที่ได้ก่อนแล้วกันแล้วก็ไปนู่น
เดี๋ยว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  เราก็ได้เราก็ได้เราก็ได้
เอาอันนี้มาก่อนก็ได้ครับเอาเอ่อ รถไฟ
ไม่ก็ กดไม่ขึ้นเลย
ขึ้นข้างหลังรถเลยนี่
ลุงผมอยู่ในนี้นะ ไหนอยู่ไหน
หาอยู่หาอยู่
อยู่ไหนวะ
ด้านหน้าเนี่ยเอาเอาสับได้เลย
นี่อยู่ไหนวะต้องเขาบล็อกเอยู่ไหนวะจะแปดเนี่ย
ยิงไม่โดน ไม่ได้คุยกระสุนฟรี
อยู่บนหัวไอ้ลุง อยู่บนหัวอยู่บนหัวอยู่บนหัว
ไปไป โอเคตายแล้ว
ไหนอะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
ไม่ไม่
พระเจ้าจอร์จ
ไอ้ลุงกลับบอกไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เทียบเข้ามาที่ท่าเทียบท่านิดนึง
เอ้ยลุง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 พ่อมึงไอ้สัส
สัตว์เต็มที่ มองไม่เห็น ข้างล่างนี่เต็มเลย
ไหน
สาม ห้าหก เรื่อง อุ้ย นั่งรถเลย โอ้โหเรียบร้อย
เอา
โดนสับกลางหัว
<laughs> ตายขานี้ <laughs> ตายขานี้เลย
เดี๋ยวค่อยซื้อกัน เกือบตายตอนนี้
ลุงเกาะผมหายไปนี่
ไม่ดูดิ ไม่เห็นนะ ดูไม่ออกด้วยแหละเอาจริง
หรือเกาะแตกวะ
มันวิ่งแค่ทางนี้ใช่ไหม
ใช่ นี่ตัวนี้ด้วยไหม
ลงไปทางนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยลุงเกิดได้ลุงเก็บปืนดิ
ไม่รู้
Action Bolt เอ้ยแล้วนั่นฉันไปไหนนะอ๋ออยู่นี่ โอเค เก็บกระสุนก่อนเลย
ต้องใส่รหัสอยู่เลยจะใส่ตู้เซฟเนี่ยแม่งโอ้โหมาเลย
มันโหดมาก
สี่
โอ้ข้างในนี่เต็มเลย
สี่ห้า
โบ action
ห้า สาม
ข้างหน้านี่ยัง
สี่ สาม
ไอ้คอสทีนี้เรามีของเยอะแล้ว เราไปยาวเลยไหม
เออ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ของก้อยก่อน
เก็บเก็บไอ้เนี่ยทองก่อนเรื่อง
ได้ได้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอ
ตั้ง
ไปไปยาวได้อยู่ แต่เกาะผมหายอ่ะ
หายับเลย ก็อยู่ด้วยแล้วกัน
เอาศพหมาป่าไปด้วยหมาป่าเร็วได้เอาไปขาย
ไอคอส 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 ไอคอสขนของขึ้นรถนะ เดี๋ยวลุงเอาไปของไปเก็บของดับให้ จะได้ไม่เสียเวลา
หรือไม่ก็ไปอีกเมืองนึงก็ได้เลยก็ได้มั้งอีกอีกอีกเมืองอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
ไปแปดหมื่นเลย จอดนี้เราได้พักยาวๆ จุดที่ข้างหน้านี่เลย เชื้อเพลิงยังมีเรื่อยๆ เอาซอมบี้นี่แหละยัดเข้าไป เอ้าเชี่ยตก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 
อ๋อ
slow ก่อน slow ก่อน แถวนี้ม้าเต็มเลย
บอกแล้วอย่าอยู่อย่างนี้
ม้าเต็มเลย ไปเลยไปเลย My God ไม่น่าเชื่อนะกฎฟิสิกส์ เดียวที่มันไม่ทำสมจริง
เอ้ยนั่นมันนี่นี่หว่าไอ้มามายีคอนนี่หว่าใช่ปะตัวขาว
ฮะยูนิคอร์นสีขาวเหรอ
ไม่ต้องเอาก็ได้มั้งจะขึ้นมือคืนแล้วนี่
โอเคไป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 
เข้ามาเดี๋ยวไม่ได้คุยหรอก
ไม่มันติดพวกแล้วมันก็กระเด้งออกวะ แล้วก็หายไปเลย ช่างมันแล้วกัน <coughs> Bolt action เล็งได้ไหมไม่ได้ ได้ค่าหัววะ
อืมอืมอืม
ใครโดน
เอารอมาอีกอะ
ใครโดนใครโดน
มาเต็มเลยแล้วหมาป่าก็เต็มเลยอะ
ไอ้ข้อโดนอ่ะ โอ้โห สามหมื่นเจ็ด สี่หมื่นแล้วก็ถ้าเกิดว่าถึงจุด checkpoint ก็ขายของเสร็จแล้วก็ซื้อถ่านแล้วก็ไปต่อ
ไม่ได้ทางขวามือลุง
อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นนะ
แอสโซ่ลุงไปปะ
มันยังมืดอยู่นะ ตีหนึ่ง
ไงปะไงปะ
ก็ได้อยู่แต่ตอนนี้เข้า
จอดยิงแม่งเลย
อ๋อก็ได้ถ้าต้องการอย่างนั้น มุมยิงไม่มี โอเค ก็เลยนะ โอเคตายหนึ่ง
ไหนวะลงลงขอแป๊บนึงขอยิ้วนึงนะ
เอ้า
ยิ้วนะ
ยัดเข้าปากเต็ม
ลุงเห็นเอารอปะ
ๆไม่เห็นไม่เห็นมุมมุมดูไม่มี โอ้ยสัตว์เอ้ยหลุดมานอกรถ หมามันโหดจังวะ
เสียง
ตาย ตีห้าแล้ว <coughs> กูหาไอ้คาวบอยไม่เจอแล้วเนี่ย อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เอาเชี่ยเอ้ย เอาสัตว์เอ้ย
เอาตายอีกเหรอขับไปแล้วกันนะ
เออ เดี๋ยวได้เขา ยังไม่ตายไม่ตายมันอยู่ตรงมันติดตรงที่ล้ออ่ะ
เลือดผมเหลือนิดเดียวลุงไม่อะไร
อ่าโอเคโอเค healing healing
ไอ้ล่อมันไปเนี่ยเดี๋ยวว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาชุบนะ
ได้ได้ ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้ว ลุงเห็นหมาบินได้เกิดอะไรขึ้น What the hell
เติมเลือดกัน
โอเค พร้อมเกิดตั้งแต่
ไปเข้านี่เลยลุยเลย
ได้เลย
อืม
ของกระจาย
ถ้าเศร้าเรื่องแบบแปลกๆว่ะแต่น่าเข้าอยู่
ได้เสียงคาวบอยเอาลอมาเหรอ
ไม่ใช่เสียงนี้เฉย แต่คาวบอยอีกแบบนึงแต่เสียงกระโชกเอเสียงซอมบี้เป็นอีกแบบนึง
อ๋อโอเค มันจะมืดดีแล้วนะ
เฮ้ยนี่มันแวมไพร์ดีกว่าเดี๋ยว
เรามี Holy Water
ที่ที่อยู่แวมไพร์ดีกว่า ลงไอ้เกิดหลังลุงอะ
อ่าเดี๋ยว <laughs> แล้วทำไมเราเข้าอ๋อนี่ทางเข้าอยู่นี่
ยิงแม่งหมดเลยยิงแม่งหมดเลย
หลัง เชี่ย
ลุงคอยยิงซ้ำไปดิ
เพื่อนลุงยิงไอตัวสองไอ้นี่อยู่ หลังหลัง
ลุงเอายาไหมหรือไง
ดุเดือดจังวะ ไม่น่าจะรอดแล้วนะลุงนะ
หมดหอบเลยมา ไอ้เหี้ยลุงหลังหลังเข้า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 
ไอ้เชี่ยแตกจนได้ ทั้งหน้าทั้งหลัง เอ้ยออกเต็มปาก <laughs>
อือหือ
โอ้แซดว่ะมาไปมาไกลได้มันสี่หมื่นโลใช่ไหมครับ
อืม
ได้ละสี่หมื่นโลแล้วค่อยต่ออีก